สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งแกรนด์แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือก Round one นะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูพรแคนดี้กันทั้งสองผัดเลยนะครับ ผัดแรกผมใช้เป็นเยลลี่หมี่ทั้งหมดนะครับ ส่วนผัดที่สองผมใช้เป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการวิ่งกันเลย pattern นี้นะครับให้กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆ เก็บตัวใหญ่แล้วกระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆเลยนะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะตามแนวเหรียญนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กระโดดสองจังหวะเรื่อยๆเลย ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเข้าแท่นระดับเดียวกันนะครับ ให้กระโดดสองจังหวะเรื่อยๆ อย่าขึ้นแท่นด้านบนนะครับ ให้กระโดดขึ้นแท่นตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กระโดดสองจังหวะเรื่อยๆ ห้ามขึ้นแท่นด้านบนนะครับ ให้กระโดดสองจังหวะเป็นตัว V นะครับ ปล่อยตกนิดนึงครับ แล้วกระโดดหนึ่งจังหวะพอถึงดาวอันสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ให้กระโดดอีกหนึ่งจังหวะครับ คุกกี้ชนภูดาวแล้วให้กระโดดสองจังหวะแบบช้า ปล่อยตกให้คุกกี้อยู่ประมาณชั้นที่สองแล้วค่อยกระโดดหนึ่งจังหวะ กะจังหวะให้โดนผู้ดาวนะครับ แล้วกระโดดหนึ่งจังหวะ เก็บดาวดวงสุดท้ายแล้วให้รีบกระโดดหนึ่งจังหวะเลย ให้ปล่อยตกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดอะไรเลย ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะครับ ให้กระโดดสองจังหวะพร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องกระโดดครับให้วิ่งปกติเนาะ ให้คุกกี้โดนนกแล้วกระโดดสองจังหวะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะเก็บผู้ดาวทั้งสองอัน พอคุกกี้เก็บเยลลี่อันสุดท้ายแล้วให้รีบกระโดดสองจังหวะเลย ให้ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดสองจังหวะครับ เลื่อนเหลือหนึ่งไปศูนย์ให้กระโดดยื้อสองจังหวะ ให้กระโดดสองจังหวะโดนนกข้างหน้าด้วยนะครับ เก็บเยลลี่หมดรีบกระโดดสองจังหวะเลย เก็บเยลลี่อันสุดท้ายแล้วรีบกระโดดสองจังหวะเลยนะครับ ถึงปลายแท่นแล้วกระโดดสองจังหวะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเข้ากองเยลลี่หลังจากนั้นเนี่ยก็กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆเลย ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆ เยลลี่กองแรกให้รีบกระโดดสองจังหวะครับกองสองเนี่ยให้กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆ ให้รีบกระโดดสองจังหวะครับ เก็บตัวใหญ่แล้วให้กระโดดหนึ่งจังหวะเรื่อยๆ เลื่อนเหลือหนึ่งไปศูนย์ให้กระโดดยื้อสองจังหวะครับ